เรียกว่าใช้กันทุกวันเลยนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเอง นี่ไงล่ะ เดี๋ยวเราจะทำโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนี่แน่เห็นไหม ของดีติดครัว อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกระทะที่เชฟน่านเนี่ยเรียกว่าใช้กันทุกวันเลยนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองสมัยนี้เนี่ยกระทะที่เรียกว่ากระทะ non stick เนี่ยเป็นกระทะที่เรียกว่าสะดวกสบายเนาะง่ายต่อการใช้ง่ายต่อการล้างผมก็เลือกใช้กระทะ non stick เหมือนกันนะครับเรียกว่าใช้บ่อยมากๆดูจากสภาพนะใช้ไปนานๆก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่ก่อนเลยเนี่ยเราจะรู้จักกระทะ non stick ที่เรียกว่ากระทะเทฟล่อนใช่ไหมครับเทฟล่อนนะครับถือว่าเป็น non stick coating material ชนิดหนึ่งมีชื่อทางการนะเรียกว่ายาวมากๆตัวย่อเรียกว่า พี ที เอฟ อี นะครับต้องดูโพยกันเลยเพราะยาวมาก Polytetrafluoroethylene โอ้โห ถือว่าเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะทำให้แรงเสียดผิวแรงเสียดทานที่ผิวนี่มันลดลงนะครับทำให้เกิดสภาวะที่ไม่ติดกระทะนั่นเองนะสมัยปัจจุบันนะครับมีสารเคลือบผิวหลากหลายชนิดให้เลือกใช้และกระทะใบนี้นะครับเป็นกระทะที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือกระทะ non stick ที่เกิดจากสารเคลือบผิวที่เรียกว่าแกรนิตหรือว่าหินแกรนิตนั่นเองเขาจะเอาหินแกรนิตป่นมาเคลือบที่ผิวนะครับทำให้ผิวของกระทะของเรามีความแกร่งและที่สำคัญมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดด้วยนะข้อดีของกระทะที่เลือกด้วยสารแกรนิตเนี่ยจริงๆตอนนั้นเทฟล่อนเนี่ยก็โอเคมันมีบทความทางวิทยาศาสตร์การศึกษาต่างๆว่าโอเคเทฟล่อนเนี่ยเวลามันร่อนออกมาหรือว่ามีรอยขูดข่วนที่ผิวเนี่ยกลัวมันจะตกค้างมันจะเข้าร่างกายเนาะตอนนั้นนะมันมีแกรนิตเข้ามาเรารู้สึกเออแกรนิตเป็นหินนี่ว่าอ๋อกินดินกินหินคงไม่เป็นไรหรอกเราก็เลย ซื้อกระทะตัวนี้มาใช้นั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีมากๆรู้สึกดีแล้วกันอย่างน้อยก็กินหินเข้าไปก็ไม่เป็นไร อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่ากระทะของผมเนี่ยยี่ห้ออะไรอดไว้ก่อนนะครับยังไม่เฉลยตอนนี้นะเพื่อนๆดูไปตอนท้ายๆคลิปแล้วเราจะบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกระทะของเรากันเลยดีกว่าว่ายังคงเจ๋งอยู่หรือเปล่านะฮะเราจะมาทำสองอย่างให้ทุกคนดูนะครับอย่างแรกก็คือไข่เจียวนั่นเอง นี่เดี๋ยวเราจะทำโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมัน นี่ไงล่ะ ถ้าติดกระทะก็หน้าแหกนิดหน่อยแต่โอเคเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะสังเกตได้เลยคุณสมบัติแรกคือว่าผิวมันจะร่อนออกมาไม่ติดขอบอะตอนนี้นะครับเราจะม้วนไข่เราไม่กลับด้านมันเลยนะแล้วดูว่ามันเป็นยังไง นี่ นี่นะฮะเราก็ได้ไข่สวยๆโดยที่กระทะเราดูเหมือนใหม่นี่แน่เห็นไหมใช้ได้นะครับกระทะเราอยู่ในสภาพดีอยู่อีกอันนึงนะครับ ที่จะเทสให้ทุกคนดูก็คือปลากระพงนะ เราจะเอาน้ำมันนิดหน่อยนะครับลูบเฉยๆจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของเนื้อสัตว์เนาะพอพร้อมแล้วนะครับปลาเนี่ยเอาลงเลยนะฮะเดี๋ยวลองดู ไม่ต้องทำอะไรเลยรอ นี่นะฮะดูให้ดูว่ามันติดไหม ไม่ติดกระทะเลย สารเคลือบแกรนิตดีจริงๆบอกเลยชอบ นี่นะฮะจานสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้เลยว่าทิ้งคราบในกระทะน้อยมากนะฮะ การเลือกซื้อกระทะ non stick นะครับขั้นตอนแรกเลยสัมผัสจับกระทะของเราดูวัสดุดูน้ำหนักมือเขาทำมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะแปรผันตามราคาและวัสดุนั่นเองเนาะข้อที่สองนะครับดูว่ากระทะที่เราจะซื้อมาเนี่ยมันตรงกับประเภทของอาหารที่เราชอบทำในครัวของเราหรือเปล่าพูดมาตั้งแต่แรกว่าผมใช้แต่ wok เป็นประจำผัดสปาเกตตี้ก็ใช้ตัวนี้ทอดนู่นทอดนี่นิดๆหน่อยๆเราก็ใช้ตัวนี้กระทะแบบนี้นะดาดปลาทำสเต็กกระทะแบนได้นะครับการมีซึ่งกระทะหลายๆแบบก็อาจจะตอบโจทย์ชีวิตที่ง่ายขึ้นที่สำคัญต้องระมัดระวังผลข้างเคียงของกระทะต่อสุขภาพของเราด้วยความอันตรายของเขาคือเขาไม่เหมาะกับการทำอาหารที่อุณหภูมิสูงสูงมากๆนะครับข้อที่สองคือว่าเวลาเราใช้อุปกรณ์ในพื้นผิวแบบนี้เราจึงไม่เลือกใช้อุปกรณ์ที่มีความคมเราก็จะเลือกใช้วัสดุที่เป็นไม้หรือว่าซิลิโคนแทนเนาะอ่ามันก็จะทำให้ไม่ขูดผิวทำให้ผิวไม่เป็นรอยนั่นเองเนาะถัดมาสำคัญไม่แพ้กันเมื่อใช้กระทะแล้วห้ามล้างในขณะที่เขายังมีความร้อนจัดๆทันทีข้อดีของกระทะแบบนี้เทคโนโลยีใหม่เขาจะมีตัวบอกอุณหภูมิตัวนี้ด้วยถ้ากระทะร้อนเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นจุดแดงใช่ไหมครับเราต้องปล่อยให้เย็นแล้วค่อยถึงนำไปล้างพื้นผิวได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิต่างกันระหว่างกระทะกับน้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการร่อนของพื้นผิวได้ง่ายขึ้นทำให้ความแกร่งของพื้นผิวเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะอันนี้คือหลักการยืดอายุกระทะง่ายๆเลยนะครับข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญเมื่อกระทะของเราใช้งานมาแล้วผ่านศึกสงครามมาแล้วนะถ้าเราเห็นรอยขีดข่วนรอยร่อนรอยแตกตรงผิวกระทะเมื่อไหร่อย่าไปใช้งานเลิกใช้งานทันทีทิ้งซะแล้วซื้อใหม่นะครับอย่าปล่อยให้ความเสียดายของเราเนี่ยมาทำลายสุขภาพแล้วเราต้องไปหาหมอทีหลังไม่คุ้มเลยนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยอ่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเราจะมาเฉลยกันแล้วว่า แล้วไอ้นี่มันคือยี่ห้ออะไรกัน นี่นะครับเขามียี่ห้อว่าบาลารินีนะครับปี หนึ่งแปดแปดเก้า Made in Italy น้ำหนักมือดีเราชอบที่สำคัญพื้นผิวเนี่ย coat ด้วยแกรนิตทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในการใช้งานหาซื้อในห้างทั่วไปก็ได้นะครับออนไลน์ก็ลองไป search ดูว่ามีขายอยู่หรือเปล่าเนาะบอกเลยว่าเครื่องครัว จำเป็นที่ต้องลงทุนที่ใช้ของดี หนึ่ง จะทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะครับ สอง คือดีต่อสุขภาพร่างกายอย่างแน่นอนนะ อี พี หน้านะครับ ของดีติดครัวเชฟจาก krua dot co จะมีอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย อย่าลืม subscribe แน่นอนนะฮะ จะได้ติดตามข้อมูลดีๆต่อไป วันนี้ฝากกระทะแกรนิตเคลือบเอาไว้แค่นี้ บ๊ายบายไปก่อนแล้ว